สวัสดีครับ มาพบกันกับ SketchUp 101 นะครับ วันนี้นะครับก็คือจะมาแนะนำ การใช้งานนะครับโปรแกรม SketchUp Make 2017 นะครับ สำหรับการออกแบบนะครับจัดสวนนะครับหรือออกแบบโคกหนองนานั่นเองนะครับ ให้เป็นรูปแบบของ 3 มิตินะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้สอนวิธีการดาวน์โหลดไปแล้ว ในส่วนของ SketchUp Make 2017 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นฟรีนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ใช้สำหรับศึกษาหาความรู้นะครับ เรียนรู้ได้นะครับ ก็คือออกแบบของตัวเอง แต่นะครับก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ให้ใช้นะครับในทางพาณิชย์ หรือใช้ในการ พาณิชย์เชิงพาณิชย์แล้วกันใช้คำว่าอย่างนี้ครับ ก็คือสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ เนื่องจากว่าทาง เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย นะครับเขาก็แจ้งไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือให้ใช้ได้ฟรีในการศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ไม่ให้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ เข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เรามาดูนะครับหน้าต่างเนี่ยก็คือของโปรแกรม SketchUp นะครับ ก็คือก็จะมีเห็นเป็นรูปแกน3มิตินะครับ มีแกน x นะครับสีแดงแกน y สีเขียวและแกน z นะครับ ที่ตั้งขึ้นนะครับ เป็นการจำลองนะครับจำลองนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากนะครับ จากการ เรียกคำสั่งเครื่องมือ นะครับ ที่ใช้ในการ ใช้งานนะครับ ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็คือก็จะมีแถบ อันนี้เป็นเมนูข้างบนครับ แล้วก็มีแถบคำสั่งเครื่องมือของโปรแกรมอยู่ตรงนี้ ซึ่งวิธีการเรียกใช้งานก็ง่ายๆแล้วแค่คลิกขวานะครับ ตรงนี้ ชุดคำสั่งที่แนะนำนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ Last to Set นะครับ ให้กดตรงนี้1ครั้งนะครับ ก็จะได้ชุดคำสั่ง ซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะใช้ชุดนี้เป็นหลักเลยนะครับ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ที่เราจะใช้หลัก แล้วก็ เราโยกเข้าไปนะครับ แล้วไปกดแช่ไว้นิดนึงนะครับ อันนี้กด คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลาก แล้วก็เอาไปแปะตรงนี้นะครับ มันก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกคำสั่งที่เราจะเรียกออกมาไว้นะครับ ก็คือตัว standard นะครับ ก็กด1ครั้ง ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้เนื่องจากมันมีซ้ำกับตรงนี้นะครับ เราก็ดึงออกมา แล้วก็เนี่ยครับ ถ้าจะปิดก็ง่ายนะครับ ก็คือดึงออกมาแล้วก็กดออกนะครับ อันนี้เราก็เลื่อนดึงได้นะครับ ซึ่งการเปิดปิดก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก เปิดปิดง่ายๆนะครับ ทีนี้ เรามาเรียนรู้การเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ นะครับ อันนี้ที่ผมสามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับ ก็คือผมกดตัว scroll view หรือไอ้เมาส์ looking นะครับ looking เมาส์ตรงกลางนะครับ กดแช่นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ สังเกตว่าเมื่อผมกดแช่แล้วก็หมุนเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นคำสั่ง orbit หมุนนะครับ ก็คือเราสามารถกด looking ตรงกลางนะครับ หมุนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะมากดตรงนี้ แล้วคลิกซ้ายค้างหมุนก็ได้นะครับ ก็ได้ แต่ ผมแนะนำว่าให้กด looking ตรงกลางดีกว่า เราไม่ต้องมากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะกลับไปคำสั่ง เริ่มต้นนะ นั่นคือคำสั่ง select ก็คือเป็นเมาส์สีดำเนี่ยให้เรากดแป้นพิมพ์นะครับ space bar หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะกลับมาตรงนี้นะครับ นะครับ การซูมนะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ไว้ตรงไหนนะครับ สมมติว่าผมชี้ไว้ที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ scroll view ก็คือตัว looking นะครับ ซูมเข้าซูมออกเลื่อนได้ครับ เลื่อนไปข้างหน้ามันก็ซูมเข้าเลื่อน ออกมันก็ซูมออกง่ายๆครับ แล้วก็กด scroll view looking เนี่ยแช่ไว้ก็หมุนนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเล่นดูได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนการจะเลื่อนนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยก็คือเราสามารถนี่ครับ ตัวมันจะเป็นรูปมือนะครับ สัญลักษณ์จำง่ายๆครับ รูปมือกดตรงนี้นะครับ อย่างนี้มันจะไม่ใช่การหมุนนะครับ มันจะเป็นการเลื่อน เป็นต้นนะครับ หรือทีนี้เราลองกด space bar หนึ่งครั้งนะครับ หรือเราจะกดคีย์ลัดนะครับ รูปมือ ตัวย่อ hand นะครับ ก็คือตัว H นะครับ H ฮ่องกงนะครับ กด H กดที่แป้นพิมพ์นะครับ space bar ลองดูครับ แล้วกด H ฮ่องกงนะครับ แป้นพิมพ์กดปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปมือ แล้วก็คลิกซ้ายค้าง แล้วก็ กด scroll view หมุนนะครับ ไอตัวนี้นะครับ ตัวหุ่นเนี่ยเขาเอาไว้ใช้เทียบเฉยๆครับ เทียบสัดส่วนความสูงนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมหันหน้าตามตลอดก็คือเขาเซต ตัวนี้ไว้ให้หันหน้าออกตลอดนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค การเคลื่อนที่ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราซูมออกมาไกลๆเนี่ย ถ้าเราอยากซูมเข้าไปใกล้ก็กดตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาเราสร้างโมเดลบางทีเราซูมออกมาไกลเนี่ย เนื่องจากเป็นการจำลองโลก3มิติเนี่ย บางครั้งเราหลงลืมเนี่ย เราไม่เห็นแล้วว่าโมเดลอะไรเราอยู่ตรงไหน เราก็กดตรงนี้ มันก็จะซูมกลับมาตรงกลาง ดังนั้นการจะสร้างโมเดลเนี่ยเป็น3มิติแนะนำให้สร้างให้ใกล้แกนตรงนี้นะครับ แกน โอเคส่วนตรงนี้ ก็คลิกแล้วก็ซูม ครอบนะครับครอบซูมได้ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่ไม่ยากนะครับ ทีนี้พอเราจะเริ่มเขียน นะครับให้เราลองดูว่าคำสั่งไหนที่เราจะใช้ในการเขียนนะครับ ก็เดาได้ไม่ยากครับก็คือรูปดินสอนั่นเองนะครับดินสอเนี่ยเราสามารถคลิกนะครับ คลิกก็ได้นะครับ อันนี้กด Space Bar กลับไปคำสั่ง select นะครับ ตรงนี้เราจะคลิกก็ได้หรือจะกด L นะครับ L อันนี้คือคำสั่ง line ใช่ไหมครับ คีย์ลัดนะครับก็คือตัว L นะครับก็จะได้เหมือนกันหรือจะมากดตรงๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็คลิกนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ เราสามารถลากออกไป ในการลากออกไปเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยก็คือมัน เนี่ยถ้าเป็นเส้นสีดำเนี่ย มันจะไม่อยู่ในแนวแกนใดนะครับแต่ถ้าเห็นไหมครับก็คือถ้าเราลากขนานแกนเขียวหรือไปในทิศแกนเขียวเนี่ย มันก็จะขึ้นแกนเขียวถ้าเราลากมาในแกนแดง นะถ้าขนานมันก็จะแสดงว่าเป็นอยู่ในแนวแกนก็คือตรงในแนวแกนนะครับซึ่งในโลกเนี่ยก็คือทิศเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยออกไปเนี่ยก็คือทิศเหนือนะครับสีแดงเนี่ย ก็คือทิศตะวันออกถ้าเราจะเทียบเป็นทิศนะครับ โอเคนะครับส่วนเส้นประปะเนี่ยก็คือตรงข้าม ฝั่งเนี้ยก็จะตะวันตกนะครับตรงข้ามของกับสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น ทิศใต้นะครับ โอเคนี่คือเรื่องของทิศทีนี้เราลอง คลิกนะครับสมมติว่าผมคลิกอย่างนี้ ไปในแนวแกนเขียวแล้วก็ลากออกมานะครับ มาแกนแดงปุ๊บแล้วก็ลากออกมา เห็นไหมครับ ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินแสดงว่ามันขึ้นนะครับ นะให้เราสังเกตสี บางทีเนี่ยเราอาจจะถ้าคนยังไม่ถนัดกับการเขียนโมเดล3มิติอาจจะงงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการเขียนอยู่บนการจำลองโลกเสมือนเข้ามานะครับมันเลยมี3แกน เห็นไหมครับถ้าเราค่อยๆลากมาเนี่ยอยู่ในแกนเขียวเนี่ย ถ้ามันมาตรงกับปลายตรงนี้มันจะมีเส้นบอกก็คือมันบอกว่าเท่ากันนะครับ โปรแกรมเขาก็แจ้งอยู่ว่าเอ้ยตรงนี้มันเท่ากันแล้วนะถ้าเราจะอยากให้มันเป็นเส้นเท่ากันเราก็กดหนึ่งครั้งแล้วก็ลากไปปิด พอปิดปุ๊บนะครับในโปรแกรมเนี่ยก็คือ มันจะเกิดจากเส้นถ้าเราลากเส้นเฉยๆเนี่ยไม่มีเส้นปิดเนี่ย นะครับ อันนี้ยางลบนะครับถ้าจะนี่ยางลบง่ายๆเลยเป็นรูปยางลบครับกดรูดผ่านครับ ก็คือถ้าไม่มีเส้นปิดเนี่ยมันจะไม่มีพื้นผิวนะพื้นผิวหรือเฟสนะครับ หรือเฟสนั่นเองนะครับก็คือแต่เมื่อมีเส้นปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะปรากฏพื้นผิวขึ้นมา เราลองลบเส้นออกนะครับปุ๊บเห็นไหมพื้นผิวหายนะครับถ้าเราจะซ่อมเส้นก็เอาดินสอมาจิ้ม ง่ายๆแค่นี้ครับ ส่วนการจะทำให้เป็น3มิตินะครับ3มิติก็ไม่ยากเลยนะครับก็แค่มาออกคำสั่ง push pull ตรงนี้นะครับ push pull ก็คือ ดึง หรือดันนั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ปุ๊บมาจิ้มที่ผิวแล้วดึงขึ้นเห็นไหมครับมันจะเป็น3มิติแล้ว หลักการของโมเดล SketchUp นะครับก็คือ สร้าง2ภาพ2มิติแล้วสามารถดึงได้เป็น3มิติแบบนี้นะครับ ดึงขึ้น ถ้าพอใจก็ปุ๊บ นะครับ ซึ่งลักษณะของโปรแกรมเนี่ย มันไม่ใช่กล่องตันนะครับจะเป็นกลวงๆนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงผม เอายางลบออกลบเส้นนี้ออกเห็นไหมครับ เนี่ยข้างในมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็คือถ้าเราลากเส้นปิดซ่อมให้มัน ปุ๊บมันก็จะซ่อมเหมือนเดิมนะครับหรือเราจะคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วกดตรงนี้เห็นไหมครับกดพื้นผิวตรงนี้แล้วเรากด delete ลองดูนะครับกด delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ ที่คีย์บอร์ดเรากด delete เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นลักษณะกล่องที่ข้างในเนี่ยก็คือ กลวงนะครับ ถ้าเราจะปิดเราก็เอาดินสอปิด นะครับ แล้วเราสามารถแบ่งเส้นได้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยลองเล่นดูได้นะครับ แบ่งปุ๊บเราจะ ตัวนี้นะครับคำสั่งย่อ push pull เนี่ยก็คือตัว P นะครับก็คือเราสามารถกดตัว P ที่แป้นพิมพ์ได้เลยครับก็กด P มันก็จะเป็นคีย์ลัดนะครับทีนี้เราก็ลองดู เห็นไหมครับ เราก็ดึงลงได้ กด L ดินสออยากแบ่งนะครับเราก็กดนี้ เล่นดูได้นะครับส่วนตรงนี้เราอยาก อันนี้เรามั่วๆก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้เราแค่คำสั่งเส้นตรงเส้นเดียวกับพุทพูนะครับก็สามารถ เล่นอะไรได้เยอะแล้วนะครับเราสามารถ จินตนาการสร้างอะไร เองก็ได้นะครับก็คือจริงๆโปรแกรมแบบนี้เด็กๆจะชอบนะครับก็คือเขาสามารถสร้างสรรค์จินตนาการของเขาเองได้นะครับ นี้นะครับกดพุทพู ไป นะครับเห็นไหมครับก็คือเราเล่นได้นะครับอันนี้คือคำสั่ง line กับ push pull นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเรา ขีดแบบเส้นตรงทีนี้ถ้าเราอยากได้เส้นแบบอิสระนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ freehand นะครับ freehand เนี่ยก็คือมันก็บอกไปแล้วก็คือถ้าจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดเมาส์ ค้างเลยนะครับก็คือจิ้มได้ ปุ๊บ นี่อย่างนี้ครับถ้ามาปิดปุ๊บมันก็จะเป็นพื้นผิวปิด แต่เส้นมันจะยึกยือนิดนึงนะครับเนื่องจากมันเป็นลักษณะแบบ freehand นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เล่นได้ กด P ดูมันก็จะเป็นอย่างนี้ พุทพูนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ อันนี้คือ freehand คือถ้าเราจะเอาสวยเนี่ยเราต้องใช้คำสั่ง มันจะมีคำสั่งสร้างโค้งอะไรตัวอื่นนะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะอิสระหน่อย นะเห็นไหม ก็คืออันเนี้ยโปรแกรมมันแจ้งมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราไม่ได้เซฟนั่นเอง วิธีการเซฟของโปรแกรมก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไปเหมือนโปรแกรมทั่วไปก็คือกดไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเซฟ อย่างผมเลือกไว้เดสก์ท็อปก็ได้เดสก์ท็อปนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็น test นะ แล้วก็เซฟนะครับ ทีนี้พอเราเล่นไปเนี่ย เราจะ ก็กดเซฟเรื่อยๆครับ มีตรงนี้ เมื่อกี้เรา save as แล้ว เลือกตำแหน่งไฟล์นะครับ แล้วก็เซฟ ทีนี้พอเราทำอะไรไปเรื่อยๆ เราก็สัก5นาที 10นาที หรือ 30นาทีเนี่ย มากดเซฟไปเรื่อยๆนะครับ เพราะบางครั้งถ้าเครื่องเราเกิดดับ หรือ โปรแกรมเนี่ยดับไปอย่างเงี้ย มันก็จะยังเก็บของเดิมที่เราทำไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราลืมเซฟเนี่ย เดี๋ยวมันจะหายนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ ทีนี้ เราอยากจะลบออก eraser นะครับ eraser ยางลบเนี่ยมีคีย์ลัดนะครับ คีย์ลัดก็คือกดตัว E ที่แป้นพิมพ์นะครับ กดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ เราก็รูดผ่านนะครับ วิธีการลบ อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเราจะลบอีกแบบหนึ่งก็คือกดที่ชิ้นงานตรงใดตรงหนึ่ง แล้วก็กด delete เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ยางลบก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้สร้างสี่เหลี่ยม นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมง่ายๆ ดูนะครับ อันนี้เล่นดูได้นะครับ ส่วนอันนี้ คือ ลองดูนะครับ ลากออกไป ก็เป็นสร้างสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะกำหนด นี้ได้ระนาบได้นะครับ ลองเล่นเองได้เลยครับ เนี่ยลากออกไป เนี่ยถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยลากออกไป แล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงเนี่ย มันก็คือมันจะมีองศาบอกเนี่ยเห็นไหมครับ อยู่มุมขวาล่างเนี่ย มันจะมีองศาบอกอยู่ ครับ เนี่ยโปรแกรมนี้มัน เราเล่นเองได้นะครับ อันนี้คือวงกลม อันนี้คือ หกเหลี่ยม นี่คืออะไร เส้นโค้ง แบบเปิดรัศมีนะครับ เล่นเองได้ อันนี้แบบ จิ้มจิ้มแล้วก็ดึงโค้ง นี่อันนี้ต่อเนื่องนะครับ เนี่ยเครื่องมือก็ มี เนี่ยครับในการสร้างชิ้นงาน เนี่ยจริงๆมันเหมือนลักษณะเหมือน เป็นเขาดีไซน์มาให้โปรแกรมมันง่ายครับคือเราสามารถลองเล่นเองดูได้แล้วคำอธิบายเนี่ยเวลาเราคลิก นะครับสมมติว่าผมกดวงกลมเนี่ย อันเนี้ย มันจะมีคำอธิบายการใช้งานอยู่ นะครับ เราก็ สามารถเอาไปแปล Google ได้นะครับ แล้วก็เวลาเราคลิกคำสั่งเนี่ยก็คือสมมติว่าเราจะทำ ใช้คำสั่งอะไรมันจะมีคำอธิบายอยู่ตรงนี้ข้างล่างนะครับข้างล่าง สมมุติว่าผมกดตรงนี้นะครับ นะครับมันจะมีคำอธิบายแล้วก็ระยะอันนี้ก็จะเป็นเรเดียสนะครับก็คือ ระยะรัศมีนะครับในการสร้าง อันนี้เราเล่นแบบอิสระเองก่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็คือในตอนหน้าเนี่ยจะมาสอนการกำหนดระยะเข้าไปนะครับ กำหนดระยะเข้าไปตอนนี้ก็คือเราสามารถเล่นเองก็คือไม่ต้องสนใจระยะนะครับ เขียนเองให้อิสระเลยนะครับเล่นอิสระเลย เราจะได้รูปร่างแบบอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยครับ อยากเป็น นี่กำลังฮิตนะครับ นี่ครับเขียนเองเล่นๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดี